สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องเป็นพระสังกัจจายน์นะครับหลวงพ่อเงิน วัดขวางนะครับนี่ นะครับ ความน่าสนใจขององค์นี้ก็คือเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะผิวพายเงินเนี่ยนะครับเนาะพายเงินแห้งๆเลยนะครับกับ ตะไบเก่านะนี่ ดูนะครับดูรอยตะไบกับเนี่ยนะวันนาพายเงินเห็นไหมครับฉาบบางๆนะครับเนาะนะครับ พายเงินนะครับก็คือการกรรมวิธีการหล่อโบราณอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่า มันดูคลาสสิกดีนะครับคือส่วนตัวผมชอบนะครับเนาะเพราะวันนาโลหะผสมนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับเนาะ แต่นะครับนวันนะสนิมวันนะความเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับการสานกันของโลหะก็ต้องมีนะครับเนาะขี้เบ้าเก่าๆก็ต้องมีนะครับเนาะ ส่วนตัวนะครับผมชอบเนื้อหาผิวพายเงินอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ เพราะมันเป็นการพระหล่อโบราณนะครับแต่นะครับ แต่องค์ที่ไม่มีพายเงิน ผมก็ว่า ใช่นะคือผมไม่ได้ว่าเก๊นะคุณพี่นะแต่ส่วนตัวผมชอบเนื้อหาประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะ เนื้อโลหะผสมนะคุณพี่นะเนาะเขาใส่อะไรไปอย่างเงี้ยเขาใส่แบบแกโลหะนั้นโลหะนี้เขาไม่ได้ตวงอ่ะนี่นะเขาไม่ได้ตวงไม่ได้มีการตวงแล้วก็ไฟก็คุมไม่ได้อะไรต่างๆมันคุมไม่ได้นะครับเนาะ นะครับจะให้โลหะอันนั้นไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันก็ทำไม่ได้นะพี่นะมัน ควบคุมไม่ได้นั่นเองนะครับเนาะวันนะการผลิตนะครับแต่ส่วนตัวผมก็นะครับผมชอบที่ผมบอกนะครับชอบผิวพายเงินอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันดูคลาสสิกดีนะครับดูนะครับพายเงินแห้งๆนะครับหน่อยนะครับวันนะสนิมนะครับการสานกันของโลหะเห็นไหมครับ นะครับขี้เบ้า แห้งๆนะครับผมนะนี่ เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับเนาะแล้วก็ตะไบเก่านะครับเนาะนี่ นะคุณพี่ดู เห็นไหมครับ นะ ก็นะครับมาดูการแนวทางการเล่นหานะคุณพี่นะครับเนาะ ว่าพิมพ์นี้มีไหมนะครับอะไรยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระสังกัจจายน์ของหลวงพ่อเงินนะครับ ที่ นี่นะครับเนาะนี่นะ ที่ออกวัดขวางนะนี่เห็นไหมครับนี่ดูอันนี้เห็นไหมครับพายเงินนิดๆหน่อยๆนะครับน่ารักนะครับ นี่อันนี้หุ้มทองนะครับนี่นะเห็นไหมครับ เขาพิมพ์เพื่อดูพิมพ์แล้วเราก็ไปดูเนื้อหานะครับเนาะนี่นะครับ นะครับ ก็นะครับพระรุ่นนี้นะคุณพี่นะตามประวัตินะครับเนาะ ตามประวัติหลวงพ่อเงินนะครับท่านไปช่วย หลวงปู่ไข่นะครับเนาะที่เป็นเจ้าอาวาสในยุคหลวงพ่อเงินนะครับเป็นศิษย์อีกองค์หนึ่งหรือเหมือนสหธรรมิกนั่นแหละนะครับแลกเปลี่ยนวิชานะครับเนาะ พระรุ่นนี้นะครับเนาะท่านไปช่วยสร้างวัดขวางนะครับเมื่อราวปี 2452นะครับถึง2459นะครับเนาะราวๆนี้นะคุณพี่นะครับเนาะนี่นะครับ นะครับราว2452ถึง2459นะครับประมาณนี้นะครับตามประวัติจากที่แบบคนบอกคนแบบประวัติการสร้างวัดขวางนะนี่นะนะครับการบูรณะวัดนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็อีกนิดนึงนะครับนะผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องทำไมผมชอบผิวพายเงินนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะให้ดูนะครับของหลวงพ่อเดิมแล้วกันนะครับเนาะวัดหนองหลวงนะครับเนาะนะครับ เพราะนะครับ หลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงนะครับเนาะที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะ วัดหนองหลวงนะครับเนาะ จะออกก่อน จะสร้างก่อนวัดหนองโพนะครับเนาะวัดหนองหลวงสร้างราวๆปี2470นะคุณพี่นะ2470นะครับเนาะ ก็คือจะออก ก่อนวัดหนองโพนะครับคือสร้างก่อนวัดหนองโพนั่นแหละนะคุณพี่นะก็ดูนะครับเนาะ นะเดี๋ยวจะหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ดู ว่านะครับเพื่อที่จะให้ดูผิวพายเงินนะมันเป็นการสร้างพระมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย2470นะครับเนาะนะครับอันนี้2459ตีกลมก็2450เอ้ย2460นะครับห่างกัน10ปีใช่ไหมครับ วิธีการสร้างนะครับมันก็เหมือนกันการหล่อโบราณและดูผิวพายเงินนะครับเนาะ เนี่ยดูครับต้องขออาจารย์ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับดูพายเงินเห็นไหมครับเดี๋ยว ซูมไปเลยนะครับ อึ๊บเห็นไหมครับ นะของอาจารย์นะครับเนาะเห็นไหมครับพายเงินนะครับแล้วดู วันหน้าพายเงินเก่ามันจะออกแห้งๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่เงาอ่ะง่ายๆจะหมดเงานั่นแหละเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ ห่างกัน10ปีนะครับนะดูนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะเห็นนะครับ นี่ดูนะครับการสานกันของโลหะวรรณสนิมนะครับเนาะห่างกัน10ปีแล้วมาดูนะครับ ไหน เห็นไหมครับการสานกันเห็นไหมครับ วรรณสนิมเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแดงๆเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วก็อยากให้ดูวรรณพายเงินมันจะแห้งนะพี่นะมันไม่เงาอ่ะนะเหมือน ง่ายๆเหมือนทองเก่าทองใหม่อ่ะนะครับที่เราเห็นนะครับไอ้ทองที่เราห้อยกันที่เขาใช้กันนั่นแหละนะครับ ทองใหม่มันจะวาวเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่เคยไหมที่แบบเวลาเอาทองไปเทิร์นอ่ะหรือว่าไปเปลี่ยนลายเปลี่ยนอะไรนะครับลองเอามาวางคู่กันนะครับเนาะ เห็นชัดเลยนะครับทองเก่ากับทองใหม่ที่เราจะเอามาใหม่ เห็นชัดเลยสีจะต่างกันเลยนะครับอารมณ์เดียวกันนะครับ ความวาวของโลหะนะครับเนี่ยนะครับมันหมดวาวไปครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ หรือ นี่นะครับเราดูนะครับเห็นไหมครับหมดวาวเห็นไหมครับนะ อันนี้คืออยากจะเล่าให้ฟังว่านะครับพระห่างกัน10ปีแต่กรรมวิธีการหล่อโบราณก็เหมือนกันนั่นแหละนะนี่นะ หลักการผสมเนื้อหลักการผสมหลักการหล่อมันก็เหมือนกันนะครับผมนะครับก็อีกทีนะครับเดี๋ยว จะให้ดูอย่างอื่นด้วยนะครับเห็นไหมครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนาะนะครับ วงนี้ผมพระดูง่ายนะครับเราต้องขออนุญาตด้วยนะครับเนาะนะครับ ของดูง่ายก็ว่าดูง่ายนะพี่นะเราบอกกันตรงๆนะครับเพราะบอกตลอดว่า เล่นพระดูที่พระนะครับไม่ใช่เราเกลียดเขาเราไม่ชอบเขา เราก็จะไปตั้งหน้าตั้งตาด่าเขาแล้วก็ไอ้ของเขาก็ว่าเก๊หมดมันไม่ใช่นะครับ รักใครชอบใครมันไม่เกี่ยวนะครับมันดูที่พระเล่นพระมันก็ดูที่พระนะมันก็จบแค่นั้นเองนะครับผม มานี่ที่ไม่มีนะลงกล้องนะครับ นี่นะครับผมนะเดี๋ยว ดูอีกทีนะครับรอยตะไบเก่านะครับนี่ ก็ดูนะครับหน้าท่านนะครับเห็นไหมครับพายเงินนะครับผมนะ แห้งๆนะครับหมดวาวนะครับผม หน้าตาท่านนะครับความแห้งของดินขี้เบ้านะครับ นี่นะครับเนาะเม็ดหูดนะครับเนาะเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับต้องมีนะครับนี่นะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเนาะนี่ คลาสสิกดีนะครับเนื้อหาอย่างนี้นะครับผมนะนี่ ก็นะครับเนาะไม่ใช่แบบผมจะพูดว่า เอ๊ะมีพายเงินแล้วแท้นะครับไม่มีพายเงินก็แท้นะวันนี้นะมันอยู่ที่ส่วนผสมที่เขาเติมลงไปนะพี่นะเนาะมันอาจจะมีน้อยมีเยอะนะครับมีเยอะ มันก็ขึ้นมาโชว์มีน้อยมันก็ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นมาโชว์นะครับเพราะเงินกับทองมันเป็นโลหะที่มันมีราคานะพี่นะมันก็ใส่น้อยใส่เยอะใช่ไหมครับนะ มันไม่ได้นะพี่นะจะใส่เยอะทุกองค์มันก็ไม่ใช่นะครับ ผมจะสื่อว่านะครับพระในมือผมไม่ใช่ว่ามีพายเงินแล้วจะแท้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบวรรณะโลหะอย่างนี้เท่านั้นเองนะพี่นะเนาะ นี่นะครับดูนะครับผมนะ ก็นะครับนี่ ด้านหน้านะพี่นะเนาะนี่นะครับอีกทีนะครับเนาะ หลวงพ่อเงินเอ้ยพระสังกัจจายน์หลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับผมนี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะการต่างกันของโลหะนะครับนี่ด้านหลังนะครับผมนะ นี่นะครับผมแล้วก็นะครับรอยตะไบเก่านะครับ นี่ เห็นไหมครับ หมดคมแล้วนะเห็นไหมครับจนไอ้เนี่ยพายเงินคุมแล้วเนี่ยคมไหมครับพี่ ส่องกระแสงยังไม่สะท้อนเลยนะเห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับผมนะก็ เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังก็เก่าเห็นไหมครับเนาะจนคราบไอ้สนิมเขียวสนิมออกไซด์เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นี่นะ น่ารักดีนะครับผมนะนี่ นี่นะครับดูอีกทีนะครับผมนะอันนี้ก็เนี่ยเป็นคนเป็นสายฝังนะครับเนาะ เนี่ยนะครับดูนะครับเนาะดูองค์รวมมันนะโลหะนะไม่มีนะ ครับ นี่ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณ เพื่อนพี่ๆเช่นเคยนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมกันตลอดนะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ